ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปของหยกแล้วนะครับ คลิปน้ำมา reaction อีกแล้วครับผม trailer ซีรีส์ใหม่ครับ ส่งร้อนเสิร์ฟรัก หยกยังไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะ ว่า on air วันไหน on air ช่องไหน พูดเลยจริงๆ เพราะว่าหยกก็เห็นตัว trailer เนี้ยจากใน Twitter แล้วก็เลยมา search ใน YouTube เห็นตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เปิดดูดังนั้น ตั้งใจว่าจะมาเปิดดูแล้วก็ reaction พร้อมๆกันกับทุกๆคนนะครับผม ก่อนจะไปดูและ reaction พร้อมกัน ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องให้อยู่ด้วยนะครับ รวมถึงไป follow ทาง Instagram ด้วยนะครับ เดาเรื่องนี้ว่าน่าจะดีแหละ เพราะว่ามีคนรีทวิตเต็มเลยตอนหยกเห็น แต่ยังไม่ได้เปิดดูนะ เรามาดูพร้อมกันนี่น้องคนนี้ชื่ออะไรวะไม่อยู่ลืมอ่ะ น้องกันปะเป็นเชียวว้าว
อย่างนายนี่มันก็ไม่ได้มีคุณสมบัติของความเป็นเชฟอยู่แล้ว
อ้าวพี่ตี
อย่างมากก็เป็นได้แค่เจ้าของร้านอาหารธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ
หล่อแต่ไม่ขนาดนั้นอะ
เสิร์ฟได้
ครับเชฟ เชฟคะ ออเดอร์ BITE ME ยังไม่ได้เลยค่ะ
เล็ก
ขอโทษครับ ผมลืมครับ
ผมลืมครับ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ สูตรพิเศษจากร้านอิ่มเอื้อ ของน้องครับ
ชื่ออิ่มเอื้อ
ถ้าน้องใบมีคนนั้นมาอีก
ใบมีหล่อเชีย
บอกผมนะครับ
อยากกินนะสิเนี่ยเรา
คนไหนคะ
คนที่พี่จะกินเขาอะ
ของหนูค่ะเชฟ
พี่นี้นี่ว่าท่านี้
แม่ครับ เอกขอกลับทำอาหารที่บ้านได้ไหมครับ
เอก
แม่ส่งให้เอกเรียนสูงสูงจะได้ไม่ต้องมาทำงานเหนื่อยเหมือนแม่
อ่ะพี่ตง
เชฟคะ
หรือว่าเอกอยากเป็นเชฟ
น้องไบร์ทมีมาแล้วค่ะ
พี่ตั้งใจจะส่งเอก เข้าแข่งขันในรายการ The Chef
ผมว่าสิ่งที่พี่ทำ พี่ทำเพื่อตัวเองมากกว่า
มีการแข่งขันในเชฟ
เอกไม่ได้ทำ BITE ME แล้วเหรอลูก
ไม่พี่ตงดูอบอุ่นอย่างนั้นวะ
ปู่มั่น
ปูมันกระซิบรัก
กระซิบรักย่ามั่น
โอ้ยทำไมมันมี meaning สูงขนาดนั้นวะ
พี่ได้ยินไหม ผมไม่รู้สึกอะไรกับพี่เลย
ใจร้าย ใจร้าย
พี่เคยคิดกับตัวเองนะ ถ้าพี่แก่ตัวลง พี่จะไปทำอะไร ที่ไหน แล้วก็กับใคร พี่ได้คำตอบแล้วแหละ
Oh my god True Destiny อย่างเงี้ยเหรอ ว้าว ส่งร้อนเสิร์ฟรัก
พี่เอื้อชอบกินหมูเยอะหรือเปล่าครับ
เอื้อ
ชอบนะ
คุณเอื้อเงี้ยเหรอ
ชอบเยอะด้วย
ชอบเยอะด้วย
แล้วเอกอะ ชอบปะ
ชอบครับ
ชอบครับ
ชอบหมูอะ
เชี่ย ชอบเอื้อ
ชอบพี่
Goodness ฉันชอบคำนี้ ชอบพี่ และรอยยิ้มเขาคือชนะทุกอย่างในโลกแล้วอะ ยกเลิกก่อน โอเค Play again เห็นปะตอนจบเรื่องอะครับ ตอนจบตัว trailer อะเขาก็ไม่ได้บอกเราว่า on air ช่องไหนเวลาไหนวันไหนอะคงต้องรอติดตามนะแต่หยกเดาว่าน่าจะ on air ทาง channel เขาเองมั้ง หรือไม่ก็ maybe อาจจะเป็นช่องวันหรือเปล่า ไม่รู้เลย อ่ะ เอกอะเอื้อทำไมหยกลืมชื่อ น้องคนนี้อะ เขาเล่นบังเอิญรักหยกจำได้ แต่ทำไมหยกลืมชื่อ ข้ามไปกันเสียเวลา เอางี้ ในเรื่องรู้สึกเลยว่า คนที่ชื่อเอื้อหยกเดาว่าน่าจะเป็นแบบลูกคุณหนูคนหนึ่งมีตังเลยอะแล้วก็เรียนเชฟมาอยากเปิดร้านอาหารที่โดนพี่ตีบีฟบุว่าคุณเป็นได้แค่เปิดร้านอาหารคุณเป็นเชฟดีๆไม่ได้ สุดท้ายเขาเปิดร้านอาหารแล้วก็เป็นเชฟได้ เป็นเชฟที่เก่งด้วยดูจากในเรื่องนะครับผม เป็นเชฟอาหารไทยนะ แล้วก็ความน่ารักคือว่า เอก เป็น BITEME คือเหมือนขับแบบ เป็นไรเดอร์อะเป็นคนขับส่งอาหารอย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็ไปเจอกันแล้วก็แบบ คงเป็น destiny เห็นแล้วชอบกันประมาณนั้นอะแล้วก็อาจจะแบบเจอกันบ่อยๆคุยกันทำให้ เดาว่าเอกอะน่าจะ อยากเป็นเชฟเหมือนกันชอบการทำอาหาร ก็ทำให้มีการคุยกันสอนกันทำอาหาร สุดท้ายเหมือนมีการ challenge ประกวด The Chef กัน ก็ คงมีเรื่องผลประโยชน์บางอย่างมั้งคงจะเป็น point ที่ทำให้สองคนที่ทะเลาะกัน แล้วก็กลับมาดีกันประมาณนั้นนะ ส่วนปู่มั่นย่ามั่น อันนั้นเป็นซีนที่น่ารักอ่ะ มันเหมือนเป็นการ meaning ว่าแบบปู่มั่นกำลังกระซิบรักย่ามั่นแล้วหันไปมองกัน คือดี มาก แล้วก็ ไปไหว้พระทำบุญมันมีรู้สึกว่าซีรีส์เนี้ย น่าจะมีความ น่ารักของสองคนซึ่งเป็น feel เหมือนพี่กับน้อง เหมือนไม่ใช่เหมือนของคนที่อายุต่างกันนะครับ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็มาคบกันมาชอบกัน แล้วเหมือนจะมี pressure ที่ น่าจะเกี่ยวกับธุรกิจหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้ มีประเด็นทำให้เหมือนมีให้เรื่องมันสนุกขึ้น แล้วก็น่าจะฟินน่ารักแหละ เพราะว่าการหยอดกันตอนจบ พี่ชอบหมูไหมครับชอบมากเลย และเอกก็ตอบว่าชอบพี่ครับ อันเนี้ย nice โคตรดีเลย ดังนั้นซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่โคตรน่าติดตามเลยครับผม ยังไงถ้าใครมีข้อมูลว่าซีรีส์เรื่องส่งร้อนเสิร์ฟรัก จะ on air ทางช่องไหนกี่โมงวันไหนอะไรยังไง คอมเมนต์บอกอยู่ทีนะครับผม เราจะได้เตรียมตัวที่จะทำ reaction ได้จัดโปรแกรมถูก ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ ช่วงนี้ออกไปข้างนอกดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ อย่างที่เห็นข่าวกันน่าจะรู้แล้วว่ากรุงเทพกำลังจะประกาศเป็นพื้นที่สีแดงอีกแล้ว โควิด กลับมาหลอนเราก่อนสงกรานต์ซะงั้น ออกไปข้างนอกใส่แมสตลอดเวลานะครับ ล้างมือบ่อยๆ ดูแลตัวเองด้วย take care ครับ love you นะครับ bye.